คนเยอะครับวันวันนี้
มา มา เงินโล
เนี่ยถ้ามาวันศุกร์ก็ดีนะ เนี่ยถ้าว่างก็ขอพ่อแม่มาที่นี่ ส่วนมากจะมาป้ายโปรเซียนนะฮะ
อะไรนะ
ส่วนมากจะมาป้ายโปรเซียน
อะไร
เราไม่รู้ว่าป้ายโปรเซียนมันอยู่ตรงไหน บางทีก็เพื่อนเพื่อนคนหนึ่งอะ บางทีเพื่อนคนหนึ่งก็อยู่บางแสนบางทีเพื่อนคนหนึ่งก็กำลังจะมาถึง พอเพื่อนโทรมาว่า เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ที่ไหน พอเพื่อนที่อยู่บางแสนก็บอกว่าอยู่โปรเซียน และไอ้คนที่คนที่กำลังมามันก็งงว่า เฮ้ยไปโปรเซียนโปรเซียนไหนวะ มันก็บอกว่าไปไปโปรเซียนที่ ไปโปรเซียนที่ประมาณ สองสามสี่อ่ะ มันก็ ตอนแรกอ่ะคือเพื่อนก็ก็เข้าใจอยู่นะ แต่พอหลังๆก็ไปโปรเซียนไปโปรเซียนไหนวะ เนี่ย
ทำไมมันใช้หนัก
นี่ไงไปโปรเซียน
แต่ก่อนบางทีก็โปรเซียนโปรเซียนข้างหน้าก็โปรเซียนหมดเลยอ่ะ
โปรเซียนหนึ่งโปรเซียนสองมึงอยู่โปรเซียนไหนกูอยู่หน้าโปรเซียนมึงอยู่โปรเซียนไหน
อ๋อนี่ไงปากด้วยเสีย
กูอยู่โปรเซียนโปรเซียนไหนแม่งมีโปรเซียนสี่สิบอัน
บอกว่าโปรเซียนโปรเซียนโปรเซียนมีหลายอันบอกว่าโปรเซียนไหน โปรเซียนสี่พอโปรเซียนสี่ พอเพื่อนพอเพื่อนรู้ปั๊บก็ไม่เข้าใจอีก ก็ง่ายๆก็คือให้เพื่อน มาโบกมือหน้าโปรเซียนเลยหน้ากลางตรงนี้แหละเพื่อนได้ได้รู้ มีว่าเจออยู่สูงแถวเนี้ย แต่วันนี้ไม่มีเลย ตอนนี้เขาจะปิดให้บริการประมาณสองทุ่ม เพราะช่วงนี้ก็ สถานการณ์ก็ครึ่งครึ่งมามาครึ่งครึ่งมาหาอยู่
สถานการณ์โควิด ก็ได้คลี่คลายมา
เนี่ยตรงนี้แหละแถวนี้เลย ไม่รู้ว่าป้ายโป๊ยเซียนไหน หลายหลายโป๊ยเซียนเหลือเกิน เนี่ยง่ายๆเนี่ยก็ให้เพื่อนมาโบกมือ
ยาดมดาโปรเซียน
เนี่ยส่วนมากเพื่อนๆคนทุกคนก็จะ รู้หมดแหละ ถ้าช่วงเย็นก็คนก็จะเยอะหน่อย
มันก็ทางนี้หมด โอ้ยคนอื่นสิไม่แข่งต่อไหม
อะไรเงี้ย ป้ายโป๊ยเซียนก็หลายหลายเยอะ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 เซอร์เกิน ผมก็ถ่ายก็ติดเลย อ๋อป้ายโป๊ยเซียนก็จะมีบอกเสาเสาที่อยู่ อะไร บี อาร์ หนึ่ง บี อาร์ สอง อะไรเงี้ย เนี่ย บี อาร์ ยี่สิบแปด บี อาร์ ยี่สิบเก้า เพราะ ทุกคนคงรู้รู้รู้อยู่แต่บางทีคนที่ไม่เคยมาก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้สไนนัดเดียวแตก เออ โอ้ เสียสไน แม่ลืมบอกไป
ส่วนมากเขาคงจะมา meeting ที่นี่แหละ
เออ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  เอ้ยทำไมมันกินไม่ออกวะ
เนี่ย มาจบที่ป้ายโป๊ยเซียนเสาที่สี่สิบสาม เนี่ยห้องสัมมนาจัดเลี้ยงโรงแรมแอททู
ไปรับไม่หมด ยอมแพ้บอกตรงนี้สไนโอ้
ขอห้ามเข้ามั้งรถฝากของเที่ยว
ยอม
เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลย ไม่รู้ไอ้ไอ้ แผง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 สามอันไม่อยู่ตรงไหนเห็นเห็นเขาวางอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเอาออกไปหรือยัง
โอ้ยเลนที่หลับ เออ
เจอคนเก่งยังไงก็เอาไม่ลงหรอกแต่
เฮ้ยสองสามแล้วเว้ย
ใครได้สามมันหรือเรา เออ นี่ครับ อะไรแต่แท่นบางแสนแท่นตรงนี้แหละ
เฮ้ยไปไหนวะ
ตรงนี้
เรากำลังสร้างใหม่
ตรงที่
พวกสุ่ม
ตรงนี้ครับ อลังการงานสร้างเขาวางหินได้ดีมากเลย
นี่ไงธงธงธงถ่ายรูปธงเนี่ย
ปั้น นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้มาเยอะ
โอ้แหลมแท่นบางแสนตรงนี้เลย นะครับตรงนู้นจะเป็นเขาสามมุก ตำนานเล่าลือ
ถ่ายรูปกัน
โอ้โห
แต่ไปเนี่ย
ค่าจอดรถ
ไม่ถ่าย
มองไม่เห็นไม่เห็นด้วยมาดูก่อน
ค่าจอดรถ แคบขนาดนี้ โอ้ ถอยก่อนถอยถอย
ไม่ได้ลงฝั่งนี้ก็ได้ ลงฝั่งนี้ นั่งเองข้ามมาฝั่งนี้เลย
รับรองเท้าหน่อยรับรองเท้าหน่อย
อ่า
รับรองเท้า วางไว้ตรงพื้นหน่อยเดี๋ยวผมจะใส่
ไอ้เหี้ย หนีไปมา
เผื่อเท้าเดินไปเตะเกียร์ทำไง แต่ไม่ลงใช่ไหม งั้นหนึ่งหนึ่งกับมันไปเลย
แต่ตอนเนี้ย
นี่ครับ โอ้ ไม่กล้าถอยออกไปไกลรถมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ครับแหลมแท่นบางแสน นี่ครับอาเซียน
แบบ จ่าเลย
ธงสิบธงสิบประเทศ ตัวธงสิบประเทศ แล้วก็การออก ดูการออกแบบของเขา
ลงนั้นมา ไปแล้วนะ
เนี่ย เขาวางเนี่ยเตรียม
ได้เดินได้ก็ได้
สวยมากเลย
เดินต้องปูปู เราคือตา
เนี่ยตรงนั้นเลยเขาวาง แลนด์มาร์คได้ดีมากเลย นี่ธงสิบประเทศครับ ที่คนนั้นเขาน่าจะทำชื่อรถหรือเปล่า เนี่ย ถ่ายถ่ายตอนทำคลิปด้วย นี่ครับ
โอ้โหแล้ว
และนี่ก็คือ อันนี้คือริมสุดของหาดบางแสน แล้วก็จะมาเจอตรงนี้ ริมสุดก็คือ แหลมแท่นแหละ ตรงกลางก็เป็น โอเชียน ตรงก็เป็นโอเชียนสี่สิบป้าย
ไปหน่อย
แล้วการนัดเจอ
เอาไป
สุดที่แสนจะวุ่นวาย
ออกแล้วเดี๋ยวเอาพักโอออก
นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ดูเขา ตั้งหินตรงนั้น แล้วก็ต้องตรงนี้ด้วย ผมก็เมื่อก่อนเขาน่าจะ ลอกอะไรออกนะตรงนี้ ผมก็จำไม่ได้ ผมไม่เห็นเขาออก เดี๋ยวมาดูริมสุดกัน อ๋อริมสุดมันเป็น ซากเสาตึก เขาน่าจะขุดออก ตัว นี่ครับเขาหล่อหิน สวยงามมากเลย แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ นี่ด้วย ตรงนี้มันเป็นตึกเก่ามั้ง เขาน่าจะเอา นานแล้วแหละ แล้วก็มาสร้างแลนด์มาร์คตรงนี้
อันนี้มันไม่กระโดดนะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ บางแสนมันน่าเที่ยวเท่านั้นเอง ก็ โอเคครับสวัสดีครับ